พิมพ์ตื้นแพงกว่าทุกๆพิมพ์
อืม
เพราะเขาบอกว่า จินตนาการของคนเล่นพระคิดไปเองว่า กดครั้งแรกอะ บล็อกแกะมาไม่ลึก
อืม
ก็เลยตื้น
อืม
หลังจากนั้นน่ะพอเวลากดองค์แรกมาแล้วตื้น
อืม
ก็เลยแกะเพิ่มเพื่อให้ลึก นะ
ใครเจดีพี่กิติทัศน์
โอ้ ต้องบอกว่า โหนี่ องค์นี้เป็นองค์ที่มีหน้ามีตาติดชัด พระผงที่ขึ้นชื่อว่าเหนียวที่สุดในจังหวัดราชบุรี
อืม
ผมใช้คำนี้นะ พระผงไคเจดีหลวงปู่อินวัดโบสถ์ ขึ้นชื่อว่าเป็นผงที่เหนียว สุดๆนี่ในราชบุรีถ้าจะเทียบกับอะไรได้นะ เพราะปู่อินกับพ่อแทนเขาเพื่อนกัน
อืม
นี่ถ้าผงเนี่ย นะไคเจดีเนี่ยก็คือกระสุนยิง7 นัดไม่เข้าสักนัด
โอ้โหของจริง
กันนี่ออกข่าวกันให้ใหญ่โตอึกทึกคึกโคม
อืมใช่ใช่
ใครที่ไม่อยากเห็นลูกเห็นหลานเห็นคนที่เรารักนะ ตายโหงว่างั้น แขวนไคเจดี จะ
ราคา
ราคาอ่ะองค์นี้เอา 1,500
เอา1,500ครับ
1,500 บาท นะคุณสบายใจได้เลยว่าไม่มีตายโหงไม่มีเลือดตกยางออก7 นัดยิงไม่เข้าอ่ะคุณคิดเอาดิ บางหลวงพ่อนัดเดียวก็นะโฆษณากันองค์เป็นแสน
ปิด1,500ปิด1,500พี่ชุมพรกับพี่กิติทัศน์ครับ
แล้วองค์นี้สวยหน้าตาติดชัด
โอ้สวยเลย
แล้วมีองค์เดียวด้วยพี่ชุมพร พี่ชุมพรหรือพี่ชุมพล
พี่ชุมพล พี่ชุมพลครับ และบางไผ่โอ้พี่ขอกันเยอะมากและบางไผ่ พี่ชุมพลก็ขอบคุณครับ
อ่ะนี่ สมเด็จวัดปากน้ำพิมพ์ตื้น นะฮะ คุณรู้ไหมว่าทำไมองค์นี้ผมถึงไม่แกะ เพราะว่าเลี่ยมเดิมแบบเนี้ย มันคลาสสิกไง
อืม
เห็นไหมครับเลี่ยมเดิมแล้วทองสมัยโบราณทองดีๆเนี่ยเขาจะอมแดงเลยเวลาทิ้งไว้นานๆแต่ถ้าเกิดคุณเอาน้ำยาล้างทองมาล้างจะเหลืองอ๋อยเลย สนิมแบบนี้คือทองเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ ปากน้ำมา นี่ปากน้ำพิมพ์ตื้น นะครับรุ่นแรกพิมพ์ตื้น ว่าดูยังไงเอาง่ายๆนะพระปากน้ำเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าพิมพ์ตื้นเนี่ยถ้าไปถามในสายนะ จะแพง แบงค์งงดิ
อืม
เพราะว่าในยุคที่ผมเริ่มเล่นพระเนี่ย พิมพ์ตื้นแพงกว่าทุกๆพิมพ์
อืม
เพราะเขาบอกว่า จินตนาการของคนเล่นพระคิดไปเองว่า กดครั้งแรกอะ บล็อกแกะมาไม่ลึก
อืมเออ็
ก เลยตื้น
อืม
หลังจากนั้นน่ะพอเวลากดองค์แรกมาแล้วตื้น
อืม
ก็เลยแกะเพิ่มเพื่อให้ลึก
โอเค
ก็เลยเขาก็เลยบอกว่าอะไรที่ตื้นเนี่ย
ถูก
คือทำก่อน
ทำก่อนใช่ อืมเข้าใจแล้ว
ใครเล่นปากน้ำมั่งขอเสียงหน่อย
พระแท้แถมเลี่ยมสวยลวดลายเก่งมาก
คือ เลี่ยมเดิมแบบเนี้ยแกะไม่ลงเพราะอะไรเพราะอย่างเงี้ยแสดงถึงความแท้แน่นอน เห็นไหมเลี่ยมเดิมไม่มีรอยแกะแล้วสนิมแบบเนี้ยคุณต้องใช้เวลาหลายหลายสิบปีจะขึ้นนะ
ๆอืม
ถ้าสนิมทองขึ้นแบบนี้คือทองดี
อืม
ถ้าคุณเอาน้ำยาล้างทองไปล้างจะขาวจะเหลืองอ่อยเลยจะสวยจะสุก
อืม
นี่ ปากน้ำรุ่นแรกพิมพ์ตื้น นะครับ
แท้ครับองค์นี้พิมพ์ตื้นสมัยก่อนเล่นแพงกว่าพิมพ์ลึก
แต่จริงๆแล้วถามผมนะ ผมว่า ศักดิ์สิทธิ์เท่ากันน่ะถ้าถามผมนะ
อืม
ผมเอาศักดิ์สิทธิ์เท่ากัน แต่สิ่งนี้คือว่าตื้นเนี่ยเจอน้อยกว่าสวย ทำให้คนที่มีพระปากน้ำเยอะๆสมัยก่อนเขามีกันระดับเป็นหลายๆสิบองค์อ่ะ เขาก็เห็นว่าไอ้ตื้นๆเนี่ยมีน้อยกว่าเขาก็เลยสันนิษฐานว่าอ๋ออาจจะกดแรกๆมั้งก็เลยไม่ชัด กดได้ไม่กี่องค์สุดท้ายเอาพิมพ์มาซ้อให้ชัดทีหลังก็กลายเป็นลึกหมด
อืม แท้เนื้อนี้ แท้ดูง่ายครับ
อ๋อค่าเก๊คืนเพิ่มมาอีก 5,000 นี่ นะเบี้ยเลี่ยมอันนี้พิจารณาง่าย การเลี่ยมก็ทำให้เราสามารถนะ พิจารณาพระได้
อืม อ่าแท้เข้าใจง่ายเคลือบไหมครับ
เอาอย่างนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลไง
อืม
ที่ทำให้อันเนี้ยแพงเพราะอะไรก็เพราะไม่เคลือบอีกไง
โห
ปากน้ำรุ่นแรกเนี่ยโอ้โหใครที่ได้ปากน้ำมาก่อนจะรู้ว่าแจกครั้งแรกไม่เคลือบ
อืม
แล้วด้วยความที่ว่าใส่ตัวประสานน้อยพระหลุดลุ่ยหมด
เข้าใจ
รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองอ่ะคือพระที่สร้างพร้อมกันนะ
อืม
แต่เขาอ่ะทิ้งไว้ ระยะหนึ่งเพื่อเอาไปเคลือบชะแลก
อืม
เคลือบชะแลกทำไมเคลือบเพื่อให้พระไม่ยุ่ย รักษาสภาพพระเอากลับมาแจกใหม่ดังนั้นคนเล่นปากน้ำจะรู้ดีว่ารุ่นหนึ่งกับรุ่นสองอ่ะ มันคือพระที่สร้างพร้อมกันวาระเดียวกัน
ภาพหนังสือลานโพลอยมาเลยทองแบบนี้
นี่ถ้าทองแบบนี้ก็คือการันตีว่า นะมีความเก่าตรงยุคแท้แน่
2 นาที
2 นาทีกับพระปากน้ำ นะฮะรุ่นแรกพิมพ์ตื้น
มาที่ 25,000 บาทครับเปิดแรกเวลาเดินแล้ว มาที่ 30,000 แล้วนะครับราคาสุดท้าย
ปากน้ำรุ่นแรกพิมพ์ตื้นไม่หัก ไม่ซ่อม แล้วเลี่ยมเขาอยู่กันมาคลาสสิกแบบนี้เรานะไม่แกะอยู่แล้วประกันแท้ตลอดชีวิต นะครับเพราะแบบนี้คือดูง่ายสุดๆทั้งเลี่ยมทั้งพระครับแล้วสวยด้วยนะ
มาที่ 30,000 ครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 37,000 บาทแล้ว
อยากให้สายของพระผงวัดปากน้ำ ถ้ามีนะหรือผู้รู้เกี่ยวกับพระปากน้ำมาพิมพ์อะไรให้เพื่อนๆได้รู้กันหน่อย
มาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมา 45,000 บาทแล้วนะครับ มา 47,500
นี่ราคาอะไรนะปากน้ำรุ่นแรกพิมพ์ตื้นเท่าไหร่นะ
47,500 บาทครับ องค์เป็นแสนครับปากน้ำ
โอ้ต้องอันนี้ผมนึกถึงพี่ศักดิ์ลงจริงๆนะ
โอ้โห
พี่ศักดิ์ลงได้องค์นั้นจากเราไปแสนกว่าบาทมั้ง
ใช่ อยู่ที่ 47,500 นะครับราคาสุดท้าย
โอ้ย ไม่เอาสิ
มา 48,000 บาทแล้ว พระผงของขวัญที่แพงที่สุดในประเทศไทย
คนนี้คือป๋าที่ขอได้จริงอันนี้เพื่อนๆไม่รู้หรือว่ายังไงครับว่าปากน้ำรุ่นแรกนี่รุ่น3ยังซื้อไม่ได้เลย
มา 48,500
ผมช็อกตั้งแต่รายการแรกเลยนะ ถ้าปากน้ำองค์นี้ราคานี้
มา 49,300 ที่พี่เล็กมังกรทองครับ ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่เล็กมังกรทองนะครับ 49,300 บาท
แคปหน้าจอเพื่อนๆวันนี้ เราต้องบอกว่าองค์นี้นี่นะ อย่างนี้แขวนได้เลย
ถูกมากจริงครับ
เหมานี้ก็จะมีกล่องนี้ และเหมาวันนี้ ก็จะมี กล่องนี้ อ่ะเอากล่องไหนก่อนเอากล่องนี้เอากล่องนี้ก่อนแล้วกัน
เท่าไหร่ครับพี่
เอากล่องบนก่อน นี่ ทุน 15,000 เอา 17,000 กล่องบนวันนี้
กล่องบนเอา 17,000 ใครรับพิมพ์ปิด 17,000 นะครับ
แบบนี้นะครับพี่ องค์นี้ก่อนมีพระอยู่5 องค์ รวบรัดได้เลยนี่คือเหรียญหายาก1 ใน 10ของเพชรบุรี หลวงพ่อม่วงวัดหนองกาทอง เหรียญที่มือปืนบ้านลาดใช้เหรียญสวยๆหลายหลายหมื่น นี่ ถ้าเข้าไปเขตบ้านลาด นะ จะต้องได้ยินชื่อหลวงพ่อม่วงวัดหนองกาทอง ขอเสียงคนเพชรหน่อย เหรียญนั้นไม่เห็นหมุนเวียนในวงการมานานและเป็นเหรียญยอดนิยมของเมืองเพชรอีกหนึ่งเหรียญ นี่ครับพ่อม่วงหนองกาทอง2497
ของดีเมืองเพชรพี่
24ก็สร้างก่อนพ่อแดงอ่ะ
โอ้สุดยอดของแท้ทุกองค์ครับพี่ปาริเวศมาสู้ยันหลักแสนคนนี้ของจริง โอ้โห
อันนี้ พ่อโบยวัดมะนาว นี่พระผงหลวงพ่อโบยวัดมะนาว อันนี้รู้ไหมขี่สิง ขี่สิง นี่เจออะไรขี่เต่า ขี่งูอันนี้ขี่สิง พ่อโบยวัดมะนาวเป็นหมื่นแล้วครับ นี่ นะมีใครไม่รู้จักพ่อโบยวัดมะนาวบ้าง
วันนี้ก็มีกองแสนไหมพี่ณัฐพลแสงสำราญ
โหโหดจัดนะเหรียญพ่อสนั่นวัดเม่ง ราชบุรี2495
พระหล่อต้องพอโบยพี่ปาริเวศบอกว่าสวยครับ
ว่านจำปาสัก ว่านที่นะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนี่แล้วก็ พ่อโตพนัญเชิง นี่ กิ่งพ่อโตพนัญเชิง เท่าไหร่นะ
17,000พี่ชุดนี้
2 องค์ก็20,000แล้ว ประกันแท้ทุกองค์นะครับ
พี่ปาริเวศดวงดีสุดๆครับเนื้อแบบนี้แท้ทันทีแท้อัตโนมัติกองแสนเลยเหรอ
กล่องแสนเลยเหรอ
พี่เขาถามว่ามีกองแสนไหม
กล่องนี้ดูแว็บหนึ่ง
โอ้ เท่าไหร่พี่กองนี้
ฮะ กล่องบนเนี่ยเอา12,000พอขันนกกระจาบครับ พี่บริเวศ อันเนี้ย เอาไปหาข้อมูลแฟนเพจสันขวานทุกคนไปหาข้อมูลนะครับพ่อขันวัดนกกระจาบสร้างพระเนื้อประหลอด เล่นแร่แปรธาตุเพราะอะไรเพราะเป็นศิษย์หลวงปู่ศุข สำเร็จวิชาประหลอด ประหลอดในอุณหภูมิปกติจะเป็นของเหลว แต่สามารถทำให้ประหลอดตายคือให้เป็นของแข็งในอุณหภูมิปกติได้
โอ้
นั่นคือผู้สำเร็จวิชาประหลอดครับ
ยอมครับยอมพี่เขาครับนิดไวเกิน
เพราะขันนกกระจาบ สมเด็จนี้ในตำนาน สมเด็จที่ไหน มี อันดับหนึ่งของสมเด็จ หนังควายเผือกเมืองไทย ได้ยินแต่ชื่อแต่นะ วัตถุมงคลนั้นไม่ได้เห็นมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
รอดูชุดแสน
ใจเย็นก่อน
หนังควายเผือกหลวงปู่มน
นี่ ปู่มนคลอง12ซึ่งได้ยิน แต่ไม่ได้เห็นตัวจริงนานมากๆเพราะว่า ควายเผือกตัวนั้นมีหนังเท่าไหร่ก็ทำได้เท่านั้นนะครับ นี่
อย่าลืมแร่บางไทย
ผมไม่ได้ให้แน่นอนและบางใหม่ ไม่ได้ให้แน่นอน นะครับจนกว่าวันหนึ่งจะมีความรู้สึกว่าโอเค นะครับ นี่ นะส่งน้ำพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ แล้วก็ ปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า ถ้าคิดว่ารายการนี้ประทับใจกดโอเคโอเคโอเคให้ผมหน่อยครับ
เคยได้ยิน แต่ชื่อครับหายากมากจริงๆ
พี่นครอินทร์พี่มาทุกวันอยู่แล้วเดี๋ยวพอให้ผมอะ ส่องจนหนำใจก่อน
โอเคโอเคโอเคพี่ปาริเวศซุปเปอร์โอเค
นะครับ
พี่ปาริเวศบอกขอบคุณครับสตาร์ทให้ 30,000 ครับบวกหรือลบบอกมา
อะไรเอ่ย
และบางไผ่
กล่องนี้
เท่าไหร่ครับพี่
โอ้โห กรอบนี้ เอา 15,000
เอา 15,000 พี่ท่านใดรับพิมพ์ผิด 15,000 บาทมานะครับ
1 2 3เสียไม่ทันแล้ว
15,000 พี่ปาริเวศ
ใคร ผมเชื่อเรื่องพระได้ดูกันไปนะครับ พี่ปริเวศนี่แทบไม่ต้องมาทำอะไรเลยอะแบงค์
โอ้โห
นี่ ชุด95
2495 วัดระฆัง
อันเนี้ยเป็นการบันทึกโดยสมเด็จท่านว่ามีพระอยู่ในเจดีย์ ตามที่ท่านบอกว่าไงว่ามีพระท่านอยู่ในเจดีย์ และเป็นภาพเหมือนกับภาพถ่ายโบราณว่าเนี่ยคือน้ำว่าณวัดระฆังติดน้ำนะ แล้วมีเจดีย์อยู่แล้วเจดีย์เนี่ยมีพระ
จะมีวิหารอยู่ติดกับวัดระฆังใช่ งามครับพี่ปาริเวศบอก
นี่ แล้วก็ดูดิ1องค์2องค์3องค์4 องค์5 องค์
พี่ปูตุ้ยมาไม่ทัน
5องค์ไม่พอ6องค์พิมพ์นี้ไปเล่นเป็นบุโต๊ะกันเป็นหมื่นๆ บูน่า อันนี้เห็นป่ะเอกลักษณ์พิมพ์เป็นพิมพ์สังกติ
ใช่
เจ้าของเก็บดีนะอุ้ยอุ้ยตาย ฝั่งตะกรุดเงินด้วย
โอ้อันนี้พิเศษ
แล้วอันนี้มีในหนังใบเอกสารที่ผมให้ดู
มี
พิมพ์ซุ้มระฆังแล้วฝั่งตะกรุด
อันนี้ชัดเจน โอ้โห
แม่แต่คะแนนอันนี้นี่เก่าฉีกไปเลย
โอ้จ้าบจริงโอ้ชุดนี้จ้าบจริงโอ้มีวัดอินด้วยเหรอพี่มา
ใช่ชุดนี้จ้าบแน่นอน
อุ้ย วันนี้นึกถึงแต่เช้ามีหน้าพี่ปาริเวศบอก
ครับ
อยากได้สมเด็จแน่เลยพี่ปาริเวศ
อันนี้เก่าไหม
เก่าไหมครับอันนี้
อันนี้ เพอนี่เพอนี่คะแนนนะ
โอ้โหเนื้อพี่ ผมว่าไม่ใช่95นะ
อันนี้ไม่ใช่นี่เก่าไปเยอะ
องค์นี้ไม่ใช่95นะ95จะมีหลายปาง อุ้ยอุ้ยอุ้ย คะแนนวัดอิน
โอ้เพื่อนอ้าวดีใจกับพี่ปริเวศด้วย
พี่ปาริเวศโชคดีมากๆครับ สุดยอดครับพี่ปาริเวศ สมเด็จสมเด็จ
เหลือถุงนี้
เท่าไหร่พี่
ทุน 20,000 เอา 23,000
เอา 23,000ครับพรุ่งนี้พี่ๆท่านใดรับพิมพ์ปิด 23,000
แบงค์นะชุดนี้
มาจัดครับพี่ปาริเวศบอก <laughs> งานทำงาน
เอาง่ายๆพ่อแดง2เหรียญ
โอ้โห
พ่อแดง2เหรียญโอ้ย แบงค์ พระดึงดูดกันไปจริงๆ
โอ้ สุดจริงชุดนี้พี่ปา
แล้วเลี่ยมแบบนี้นี่คือเลี่ยมยุคโบราณเลย เลี่ยมพอดีองค์
ทันยุค
โอ้นี่กิ่งเจ้าคุณนอ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ เหรียญพ่อเกษม
ดวงกำลังขึ้นดวงกำลังขึ้นเลยครับพี่ปาริเวศ
นี่เนื้อสบู่เลือดด้วย พระแก้วกรมสรรพสามิต ลาหู เรียบร้อยเลย เนื้อโลหะด้วย แล้วไม่ใช่โลหะธรรมดาเป็นสำริดด้วยนะเนี่ย ลาหูล่อ
พระเรือเจ้าของพี่ซีเกตการ
พระพุทธสีหิง ตาแผ่นดิน เหรียญพ่อเกษมพร้อมตะกรุดด้วย
โอ้แล้วพี่ปาริเวศที่แฟนจากแผ่นดินองเดียวเลย
ตาแขวนตาแผ่นดินองเดียว
สุดจริง <laughs> ปิดยังไงให้ได้ของดีทุกชุดบารมีถึง
นางกวักพ่อมุ้ยทั้งคู่เลย ผมชอบองค์นี้
โอ้โห
โอ้ชุดนี้พระบ้านอ่ะ คุณดูดิเหรียญหลวงพ่อเกษมมาพร้อมตะกรุดผมอยากรู้เหลือเกินว่าเป็นเหรียญบล็อกไหน
อยากชมประบุญเจดีเล็กครับน่าจะสนุกน่าดู
แต่แบงค์เชื่อไหมบล็อกเดียวกับที่มีปัญหา ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้บล็อกมีเมตตา
อันนี้ปีศาจ
แต่นี่ก็แท้นี่30กว่าผิวอย่างนี้30กว่า
ใช่
พร้อมตะกรุดและอันนี้ล่ะ เลี่ยมพลาสติกแบบนี้คือเลี่ยมสมัยโบราณเลยนะ
โอ้โห
อันเนี้ยบล็อกเดียวที่มีปัญหาเลย เนี่ยใช่เลย ไม่มีเมตตาแล้วดูผิวไฟแบบนี้1กว่าป่ะ
หนึ่งกว่าพี่
กัน116 17อ่ะ
ผิวมันลงมาสุด
ผิวเหมือนพ่อสุดผิวเหมือนเต่าสนามแย้
ใช่ โอ้โหแถมเนี่ยโลหะ
โหแล้วกิ่งเจ้าคุณนอด้วย วังกระโจมอ้าวแอดมินขอทานหน่อยลูก รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้อยากได้อะไร
สมเด็จสมเด็จโอ้พี่ขอสมเด็จกันเยอะมาก